นะ ไปละพ่อเดี๋ยวพ่อไปแล้ว เอ้า เจ้าจัน เอาจันรักตัวนี้กว่าพ่อไม่ใช่เหรอเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยงั้นพ่อไปแล้วนะ เมื่อกี้เจ้าจัน ฟาดพ่อไปทีนึงด้วยไปละ เอ้า อะไรอ่ะไหนรักตัวไหนอ่ะชี้หน่อย หมีหรือพ่อรักตัวไหน ตัวนี้ ตัวนี้เหรอ ปะโถเอ้ย แต่ทำไมรักตัวนั้นมากกว่าล่ะ
เย่
เพราะอะไรอ่ะ งั้นพ่อไปนะแล้วจันอยู่กับหมีนะโอเคป่ะไปละ เอ้า ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ไปก่อนไปเลยป่ะ เอ้า อะไรอ่ะ โอ้ งั้นรักใครมากกว่าหมีหรือป๊าบอกมา อะไรไม่ให้ป๊าไปอีก เอ้ารักใคร เนี่ย เอ้า โอ้ย เดี๋ยวพ่อโยนทิ้งแล้วนะ เนี่ยหมีอ่ะ เอ้า แสดงว่ารักหมีมากกว่า ไปละไปละ ไม่มีทางเลือก นอนดีกว่า